สวัสดีครับผมช่องเสี่ยอ๊อดพารวยครับ แม่ฮันนี่ให้โชค 3 งวดติด เสี่ยอ๊อดพารวย ได้ไปแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่จังหวัดศรีสะเกษ และก็ได้จับลูกบอลจำนวน 3 ลูก ได้เลขบอล 326 รัฐบาลไทยงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 เลขที่สามารถจับได้ก็คือ 36 26 23 ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขที่ออก 819068 เลขล่าง 36 จับลูกบอลได้ 326 ตัดเล่นได้ 36 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ 10280 ขอชูมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบกับไหมไทย I love you เรียนเชิญครับพี่น้อง
เมื่อตัวเดียวดาย ทิ้งตัวเองเอาไว้ลำพัง เพื่อฮ้องให้เสียงดัง จึงบ่มีผู้ใดได้ยิน เพราะเธอมาทิ้งไป เก็บข้าวของไปจนเหลือสิ้น เหลือไข่สองฟองให้ต้มกิน กับพัดลมห่างๆ ทาง ผิดอีหยังคือบ่บอกกัน หรือฝั่งฝันมันฮอดช้าไป เจ้าจึงได้เปิดอาดลาดมาลาทาง โอ้ย มันเจ็บจนจุกหูบอ สาดน้ำเหล้าเข้าลำคอ ลากมาหัวใจ เมา ยิ่งเมายิ่งน้ำตาไหล ก็คือตาย อ้ายสิลืมเธอได้บ่น้อ ปล่อยกลับขึ้นมาได้บ่ ถ้าอ้ายตายแล้วจั่งไป
ขอเสียงปรบมือจากพี่น้องทุกท่านนะครับ
ไทย I love you นะครับพี่น้อง กราบขอบคุณญาติท่านที่มาในงานวันนี้ ไม่มีงาน ไหมไทยตอนนี้หน้าแดงเลยพวกเมา ปิดประตูเดียวดายขังตัวเองเอาไว้ลำพัง เพื่อห้องในเสียงดังจึงบ่มีผู้ใดได้ ตบเบียร์ขวดสุดท้ายล้างแผลหัวใจที่ขาด ปิดกล็อกน้ำตาที่ไหลริน จนเอ่อนองไปทั่วพื้นห้อง ผิดอีหยังคือบ่บอกกัน หรือฝั่งฝันมันหอดช้าไป เจ้าจังได้ เปิดอาดลาดว่าลาสา โอ้ยมันเจ็บจนจุก บอก สาดน้ำเหล้า เข้าลำคอลากรถหัวใจ เมา ให้เมาให้น้ำตาไหล หมดมือตายอ้ายสิลืมเจ้าได้บ่นอ ซอยกลับคืนมาได้บ่ ถ้าอ้ายตายแล้วจังไป
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันเกิดของไหมไทยไอเลิฟยูครับ
ถ้าอ้ายตายแล้วจังไป
การรับชม
สวัสดีครับ